แล้วพระพุทธรูปเนี่ยไม่ใช่เทวดาสร้าง มีแต่มนุษย์นี่แหละสร้างเทวดาเขาไม่มาสร้างพระพุทธรูปหรอก จริงไหม ทุกวันนี้มันก็ธรรมดามันเกลื่อนไปหมดจริงไหมอ่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะมันก็เลยมาเป็นมันม่านบังพระพุทธอย่าให้พระพุทธรูปบังพระพุทธเจ้านะ พระพุทธเจ้าที่แท้จริงก็คือสติปัญญา นะคือศีลสมาธิปัญญา นะ เป็นแก่นแท้ของคำสอนนั่นคือจะเข้าถึงศาสนา เราอย่าลืมนะ คนจะพ้นทุกข์ด้วยการปฏิบัติเท่านั้นไม่ใช่ไปทำพิธี ร้องขอจริงไหมวิงวอน นะ การบวงสรวงร้องขอวิงวอนถึงไม่ใช่พุทธ